สวัสดีครับนักเรียน เราอยู่ในตอนที่ 7 แล้วนะครับสำหรับเรื่องการหาร นักเรียนยังจำได้ไหมครับ เวลาเราจะหาผลหารต้องทำอย่างไรครับ ใช่แล้วครับ วิธีหนึ่งอาจจะใช้ตัวนับช่วยในการหาผลหารได้นะครับ หรืออาจจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารในการหาผลหารก็ได้ครับ ในคลิปนี้คุณครูจะมาทบทวนในเรื่องของการหาผลหาร โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารกันครับ และนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องการหาผลหารและเศษ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารด้วยครับ เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนในเรื่องของการหาผลหาร จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก่อนนะครับ จากในรูปเรามีนมเปรี้ยวกี่ขวดครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เรามีนมเปรี้ยว 6 ขวด ครูต้องการจัดใส่ถุงครับ ถุงละ 2 ขวด จะจัดได้กี่ถุงครับนักเรียน นักเรียนสังเกตนะครับ สถานการณ์นี้กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มให้ครับ นั่นหมายความว่าจัดใส่ถุงถุงละ 2 ขวด ให้หาจำนวนกลุ่มครับ ก็คือหาว่าจัดได้กี่ถุงนั่นเอง สถานการณ์นี้เขียนอยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่าอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า 6 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง 6 เป็นตัวตั้ง 2 เป็นตัวหาร เราต้องหาผลหารนะครับ ก็คือหาว่าจัดได้กี่ถุงนะครับทำอย่างไรครับนักเรียน ใช่แล้วครับ วิธีหนึ่งก็คือใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารช่วย นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ 6 ซึ่งเป็นตัวตั้งเนี่ยเกิดจากการคูณ 2 คูณกับจำนวนใด ที่ได้ผลคูณเท่ากับ 6 จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเราจะได้ว่า 2 คูณกับจำนวนใดเท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ แล้วก็เรารู้ว่า 2 คูณกับ 3 เท่ากับ 6 รู้ได้อย่างไรครับนักเรียน ท่องสูตรคูณใช่ไหมครับ 2 1 2 2 2 4 2 3 6 นั่นเอง ดังนั้นเมื่อรู้ว่า 2 คูณกับ 3 เท่ากับ 6 เราจึงได้ว่า 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 ครับ เก่งมากครับนักเรียน อย่างนี้ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 มีเศษเท่ากับ 0 ครับ เป็นการหารลงตัว ดังนั้นเราจึงจัดนมเปรี้ยวได้ 3 ถุงพอดีครับ 6 หารด้วย 2 เท่ากับ 3 3 เป็นผลหารใช่ไหมครับ ผลหารของเราก็คือจำนวนกลุ่มในที่นี้คือจำนวนถุงที่ใส่นมเปรี้ยวนะถุงละ 2 ขวดนั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน อันนี้เราใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร ช่วยในการหาผลหารนั่นเองครับ ไปดูอีกสถานการณ์หนึ่งครับนักเรียน อันนี้ไม่ใช่สถานการณ์แล้วครับโจทย์กำหนด โจทย์การหารมาให้เลยครับนักเรียน20หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนหาผลหารได้ไหมครับ นักเรียนบอกว่าอยากใช้ตัวนับจังเลยนักเรียนจำได้ใช่ไหมครับเราสามารถใช้ตัวนับช่วยในการหาผลหารได้ แต่คุณครูอยากจะให้นักเรียนใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหารช่วยหาผลหารดูครับ20หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ ทำอย่างไรครับ ขุนมาช่วยแล้วครับนักเรียน ก็จากความสัมพันธ์ของการคูณการหารจะได้ว่า5คูณกับจำนวนใดเท่ากับ20นะครับแล้ว5คูณกับจำนวนใดเท่ากับ20ครับนักเรียน ใบบัวมาตอบครับ5คูณ4เท่ากับ20ใบบัวรู้ได้ยังไงเอ่ย ท่องสูตรคูณแม่5นั่นเอง5คูณ1เป็น5 5คูณ2เป็น10 5คูณ3เป็น15 5คูณ4เป็น20จึงได้ว่า5คูณ4เท่ากับ20พอรู้ว่า5คูณ4เท่ากับ20ดังนั้น20หารด้วย5ก็ต้องเท่ากับ4ใช่ไหมครับนักเรียน เก่งมากครับ นี่เป็นวิธีในการหาผลหาร โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองครับนักเรียนนักเรียนเรียนมาแล้วนะครับ คุณครูมาบอกว่าอะไรครับนักเรียน จะเห็นว่า20หารด้วย5เท่ากับ4เป็นการหารลงตัวครับ เศษเท่ากับ0นั่นเอง โอเคนะครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ2ตัวอย่างที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้เป็นเรื่องของการหารลงตัวหมดเลยนะครับ เราไปดูอีก ตัวอย่างครับตัวอย่างนี้เขาว่ายังไงเอ่ย มีนมเปรี้ยว11ขวดครับนักเรียนกำหนดสถานการณ์มาให้จัดใส่ถุงถุงละ4ขวด คุณครูถามว่าจัดได้กี่ถุงและเหลือกี่ขวด สถานการณ์นี้กำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมาให้ครับนักเรียน จัดใส่ถุงถุงละ4ขวดกำหนดจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มมาให้ให้หาจำนวนกลุ่มครับในที่นี้คือให้หาว่าจัดได้กี่ถุงนั่นเอง ถามมาด้วยว่าเหลือกี่ขวดครับนักเรียน ทำอย่างไรดีครับนักเรียนบางคนบอกว่า อยากใช้ฝาน้ำดื่มช่วยในการหาผลหารจังเลย เราลองมาใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร หาผลหารข้อนี้ดูครับนักเรียน นะครับทำอย่างไรเอ่ย ใบบัวบอกว่าจากสถานการณ์สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ว่า11หารด้วย4เท่ากับเท่าไหร่11ก็คือจำนวนนมเปรี้ยวนั่นเองใช่ไหมครับ11เป็นตัวตั้ง4เป็นตัวหาร4ก็คือจำนวนสมาชิกในแต่ละกลุ่มในที่นี้คือจัดนมเปรี้ยวใส่ถุงถุงละ4ขวดเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ หาจำนวนกลุ่มหรือหาจำนวนถุงนั่นเอง จึงเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้เป็น 11 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่ ไปดูครับมีใครจะมาช่วยอีกไหมครับขุนมาช่วยพวกเราครับเขาบอกว่า จาก 11 หารด้วย 4 เท่ากับเท่าไหร่หาผลหารได้จาก ใช้สูตรคูณแม่ 4 ครับ ก็คือใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณการหารใช่ไหมครับขุนก็คิดว่า 4 คูณกับจำนวนอะไรเท่ากับ 11 นั่นเอง และมี 4 คูณกับจำนวนอะไรครับที่เท่ากับ 11 ขุนพยายามท่องสูตรคูณแม่ 4 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 เอ๊ะ ไม่มี จำนวนใดคูณกับ 4 เท่ากับ 11 นักเรียน ใช่แล้วครับ เผอิญว่ามี4คูณ2เท่ากับ 8 แต่ถ้าไป4คูณ3เท่ากับ 12 เกิน 11 ดังนั้นคุณเลยบอกว่าเราใส่นมเปรี้ยวได้2ถุงเท่านั้นเองนะครับถุงละ4ขวดใส่ได้2ถุง นะครับถ้าใส่3ถุงเกิดอะไรขึ้นครับนักเรียน ถ้าใส่3ถุงถุงละ4ขวด ต้องใช้นมเปรี้ยว4คูณ3เท่ากับ12ขวดซึ่งเกินเรามีนมเปรี้ยวแค่11ขวดเท่านั้นเองคุณเลยสรุปว่า4คูณ2เท่ากับ8ใส่นมเปรี้ยวได้2ถุงครับนักเรียน นะครับ แล้วเหลือนมเปรี้ยวเท่าไหร่ครับนักเรียน เราจัดนมเปรี้ยวใส่ถุงถุงละ4ขวดใช่ไหมครับได้2ถุงจัดไปกี่ขวดครับนักเรียน ใช้ไป8ขวดนะครับเหลือนมเปรี้ยวเท่าไหร่ครับเรามีอยู่11ขวด ใช้ไป8ขวด11ลบด้วย8เท่ากับ3ดังนั้น11หารด้วย4ได้2เศษ3นั่นเองครับ นะครับ การหารในข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัวครับ11หารด้วย4ได้2เศษ3นะครับ2ในที่นี้ก็คือ จำนวนถุงที่เราใช้ในการใส่นมเปรี้ยวถุงละ4ขวด เศษ3ก็คือ จำนวนนมเปรี้ยวนะครับที่ไม่สามารถใส่ถุงได้มีเหลืออยู่3ขวดนั่นเอง แบบนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับเราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารหาผลหารในกรณีที่เป็นการหารไม่ลงตัวได้เช่นเดียวกันครับ ไปดูตัวอย่างต่อไปครับนักเรียน <coughs> ตัวอย่างนี้ครับไม่ได้เป็นสถานการณ์แล้วนะครับ23หารด้วย6เท่ากับเท่าไหร่ ใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร หาผลหารดูครับ ใครจะมาช่วยคุณครูครับ คูณอีกแล้วครับ คูณบอกว่า6คูณกับจำนวนใดเท่ากับ23 เห็นไหมครับใช้ความสัมพันธ์ของการคูณการหารที่นักเรียนได้เรียนผ่านมาแล้ว6คูณอะไรก็6คูณกับจำนวนใดครับที่เท่ากับ23มีไหมครับ ใบบัว บอกว่า6คูณ3เท่ากับ18แล้ว6คูณ4ไม่ได้เลยครับเพราะ6คูณ3เท่ากับ18ยังไม่ถึง23เลยครับ แต่ถ้า6คูณ4ได้เท่าไหร่ครับนักเรียนท่องสูตรคูณแม่6ได้ไหมเอ่ย6คูณ1เป็น6 6คูณ2เป็น12 6คูณ3เป็น18 6คูณ4เป็น24 24มากกว่า23เกิน23ไปแล้วครับนักเรียนแสดงว่า6คูณ4ใช้ไม่ได้ ก็ต้องเหลือเพียง6คูณ3เท่ากับ18นะครับซึ่ง ใกล้23มากที่สุดนะครับ6คูณ3เท่ากับ18เอ๊ะถ้า6คูณ3เป็น18แล้ว เหลืออยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน ก็23ลบด้วย18ใช่ไหมครับ ได้เท่ากับ5นะครับดังนั้น23หารด้วย6ได้3เศษ5ครับนักเรียน เพราะว่า เรานำ6ไปคูณ3ซึ่งใกล้เคียง23มากที่สุดแล้วได้18แต่เรามีอยู่23ใช่ไหมครับก็เลยเอา23ลบด้วย18ได้เท่ากับ5นี่คือเศษที่ได้จากการหารนะครับเศษที่เหลือจากการหารดังนั้น23หารด้วย6ได้3เศษ5นั่นเองครับ <coughs> คุณครูมีข้อสังเกตให้นักเรียนได้สังเกตครับ ถ้านักเรียนเอาตัวหารคูณกับผลหาร แล้วบวกกับเศษ จะได้เท่ากับตัวตั้งลองดูครับ6ก็คือตัวหารของเราใช่ไหมครับ6คือตัวหารคูณกับผลหาร ก็คือ3 6คูณ3ได้เท่ากับ18แล้วไปบวกกับเศษเศษของเราคือ5 18ซึ่งเป็นผลคูณของ6คูณ3ไปบวกกับเศษคือบวกกับ5 18บวก5ได้เท่ากับ23ซึ่ง23ก็คือตัวตั้งของเราคุณครูเลยบอกว่าตัวหารคูณผลหาร แล้วไปบวกกับเศษจะเท่ากับตัวตั้งครับนี่คือข้อสังเกตที่ได้ ไปดูต่อครับนักเรียน อีกตัวอย่างครับ48หารด้วย9เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนใช้ความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของการคูณการหารหาผลหารได้ไหมครับ ลองดูครับ มีใครจะมาช่วยหาผลหารให้คุณครูได้บ้าง ไม่มีแล้วนะครับถ้างั้นเราก็ ไปช่วยกันหาผลหารพร้อมกันเลยครับนักเรียนคุณครูบอกว่าใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร นะครับช่วยในการหาผลหาร เราก็จะได้ว่า9คูณกับจำนวนใดใช่ไหมครับ9คูณกับจำนวนใดเท่ากับ48นะครับ แล้ว9คูณอะไรครับได้เท่ากับ48ลองท่องสูตรคูณแม่9ดูครับนักเรียนท่องสูตรคูณแม่9ได้ไหมเอ่ย 9 คูณ 5 เท่ากับ 45 9 คูณ 6 ได้ไหมครับ9คูณ 5 เท่ากับ 45 9คูณ 6 เท่ากับ 54 54 ถ้า9คูณ 6 เท่ากับ 54 ซึ่งเกิน 48 ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ9คูณ 5 เท่ากับ 45 แต่ใช้ไปแค่ 45 เหลืออยู่เท่าไหร่ครับนักเรียน เรามีอยู่ 48 48 จึงลบด้วย 45 ได้ผลลบเท่ากับ 3 ดังนั้นเราจึงสรุปได้เลยว่า 48 หารด้วย 9 ได้ 5 เศษ 3 ครับนักเรียน โจทย์การหารข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัวนะครับ เห็นไหมครับนักเรียน และมีข้อสังเกตว่าอย่างไรครับนักเรียน ตัวหารคือ 9 คูณกับผลหารคือ 5 ได้ 45 เมื่อไปรวมกับเศษ คือ 3 45 บวก 3 เท่ากับ 48 จะเท่ากับตัวตั้ง นะครับ คือ 48 นี่คือข้อสังเกตที่ได้เพิ่มเติม ตัวหารคูณผลหาร และไปบวกกับเศษจะเท่ากับตัวตั้ง นะครับนักเรียน ต่อไปจะเป็นอะไรเอ่ย ไปดูครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในคลิปนี้ครับนักเรียน เราได้เรียนรู้ว่าอะไรครับ การหาผลหารที่ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารทำได้โดย หาจำนวนที่นำมาคูณกับตัวหาร และผลคูณเท่ากับตัวตั้ง หรือ ใกล้เคียงกับตัวตั้งมากที่สุด แต่ต้องน้อยกว่าตัวตั้ง ถูกไหมครับ นี่คือวิธีการหาผลหารโดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะครับ นักเรียนจะได้หาผลหารกันเก่งๆทุกคน และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ